เอ้ยอ๋อนึกว่าแบตหมดสงกรานต์บ้านฉิมมาแล้วค่ะ ว้ายไข่ปิดไข่ก่อนปิดไข่ก่อนโอ้โหปิดไข่ก่อน ต้องปิดไข่ก่อนนะคะเนี่ย โปนะคะเนี่ย
จับลูกด้วยนะเขาล้างตัวก่อน
โปนะคะเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้ชอบไหมครับ ชอบไหมครับ
มาม่า
ชอบไหมครับ
มา
โอ้ยโอ้ยทลายหัวจะพุ่ง
ป๊าป๊า
ป๊า
ครับผม
ป๊าป๊าครับผม จับไข่เลยด้วย โอ้ย
เลยเอาครับผม เลยเอาครับผม
อ่ะไปอ่ะนี่ นี่ไงมีอยู่แต่ อุ้ย เอา ไปลาดดอกป้าไปลาดดอกป้า ลาดดอกป้าเลยปะ ลาดดอกป้าลาดดอกป้า ลาดดอกป้าทำไงตักน้ำก่อนหนูต้องนี่ต้องจับตรงนี้เนี่ยจับตรงนี้ จับตรงนี้อ่ะตักน้ำแล้วไปลาดดอกป้า นี่ อย่างนี้แหละ
นี่การรดน้ำดำหัว
เอาใหม่
รดน้ำดำหัวมา
ตักน้ำก่อนตักน้ำก่อน แล้วไปลาดดอกป้า นี่ เอา
อ๋อ
เก่งมาก พี่เอา โดนตัว เอา ไปลาดดอกป้าไปลาดดอกป้า ลาดดอกป้าเลยปะ ลาดดอกป้าลาดดอกป้า ลาดดอกป้าทำไงตักน้ำก่อนหนูต้องนี่ต้องจับตรงนี้เนี่ยจับตรงนี้ จับตรงนี้อ่ะตักน้ำแล้วไปลาดดอกป้า นี่ อย่างนี้แหละ
นี่การรดน้ำดำหัว
เอาใหม่
รดน้ำดำหัวมา
ตักน้ำก่อนตักน้ำก่อน แล้วไปลาดดอกป้า นี่ เอา
อ๋อ
เก่งมาก มั่งได้เดินลอย
นี่ ไข่ออก
จับมาแล้ว
โอ้ย
ปากโขก
กัดไว้กัดไว้
จับตัวไว้ อาจารย์
เอาจนโขงยอก
อุ้ยอย่างนั้นเจ็บเจ็บเจ็บ อย่างนั้นเลย ตะกันเล็บ
มันกัดทำไม
อะไร
อ่ะเหนื่อยพักก่อน
ว้าย โอ้โห
กินตบ
จับจับจับ
มาโลมาแล้ว มาโลมาเลย
เดินสิครับ เดินสิครับ
ว้าว อุ้ย โดนเจ็บเจ็บ
อ่ะ
มันไม่ได้ไปดูไง
อ่ะพักยก ฉี่ไหม ฮะ ฉี่จริงมั้ย
เอ้าก็ไม่ได้ใส่แพมเพิร์สอยู่ไม่ฉี่ตรงนี้ตรงพี่เอกอะ
ฉี่ปะ ว้ายเก่งมาก
เก่งเก่ง
ฉี่นะ เก่งมาก
ไอ้น้ำล้างไข่ลูกมัน
เดี๋ยว น้ำล้างไก่ก่อน
โอ๊ย
ก็ยังไม่ทันจะเอาหลานไปนี่เลย
มันจะปีนขึ้นมาด้วย
ไข่จะกระแทกหน้าอยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อนล้าง
ล้างแล้วออกแล้วโดนแล้วลาดแล้ว
มาล้างอะไร
นั่นแหละก็เกือบสะอาดแล้ว ได้สัก10%แล้วล่ะเมื่อกี้
เจ็บไข่เจ็บไข่เหรอ
อยากขึ้นแล้ว
ไปไหนอะขึ้นไปไหน
เอาอะไร ไม่เราไม่ล้าง
เข้าบ้านเข้าบ้าน
พี่ว่าจับมือเหรอ
เข้าบ้าน
ตัวมันยังหมุนเลย สองอย่างคือที่มันพูดเต่าไม่เต่าก็เมารถจะดู
เออเนี่ยมึนหัวแทนมึงว่ามันทำอะไร
อุ้ยมันจมอีกแล้วหนูอยากกระโดดสิลูกตัวก็สิ อีกแล้ว
ตั้งใจ เนี่ยมันตั้งใจแต่เด็กตั้งโต จับตัวนะ
โดนแน่
กัดนิ้วทำไมกัดนิ้วทำไม กัดนิ้วทำไมวะ กัดนิ้วทำไม
แล้วคิดว่ามันเป็นอะไรทะเลาะอะไรกัน ฉี่ไหม
อย่าไปถามมันบ่อย
ดีแล้วไม่ได้ออกไปฉี่
เอ้ยเอ้ยเราแปด น้ำไม่หัวเลยคันหัวเลย เตรียมตัวเอง
กึ่งกึ่งกึ่งเออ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 เข่ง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 อุ้ยอ๋อเมมไม่ลบออกอะ
เราก็ต้องเล่น อุ้ยทำไมมันหนาวอ่ะ
เมมแดงขนาดนั้นแล้วอะ
เออว่า
หนาวไหม
ลืมเลยอ่ะ
เออ
อุ้ยหนาว
ลบไหมอากาศมันเย็น
ถึงเดินกำลังเกิง
เมมจะเต็ม
ถึงกำลังเกิงเครื่องแจมยังมีแอปอยู่วะล่ะ
ว้ายหนาวอ่ะ อันเนี้ยอุ้ยเรา
ทำไมอยากดูเครื่องบินจังเลยอะ
อ๋อเหลือน้าจอยคนเดียวยังไม่ครบ น้าจอยอยู่ไหนหรอ
จอยเรียนจ้ะ
อ๋อ เครื่องบินเหรอ
ไม่เห็น
ตอนไหนยายไม่ได้ยินเสียงเครื่องบินเลย
อ้า
อุ้ย นู่นบนนู้นบนนู้นอุ้ยใครเนี่ย
เฮ้ ย เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหน
โอ้อยู่แล้วนะ
ยังเรียนอยู่เลยนะปิดไมค์บอกลุง
อะไรวะ
เอ้ยนานไม่ว่าจะกลับเรียนไหม
แล้วมันออกมาทำไมวะ
ดูน้องมองกันสิรีบเกิน
รีบสิ
น้องมองเห็นไหม
เปื่อย
ไหนไหนมือเปื่อยเหรอไหนดูดิ
ไหนไปดูดิ
มือเลยอะเปื่อยจริงปะ
โชว์ดิ
เออเนี่ยเออ
น่ารักจ้ะ
เนี่ยเก่ง
เลอาลงอีกปะ
มือเหี่ยว
ลงน้ำอีกปะ
อ๋อนิดเดียว
ลงน้ำปะ
โอเคมีไรเดอร์แล้ว
ลงน้ำปะหมาม้าลงน้ำแล้วนะ
เนี่ยแบบว่าเนี่ยยังไม่จมน้ำเห็นป่ะ
บ๊ายบา ย
เออยังไม่จมน้ำ
ป้าเอ๋
เออดูดิเราดู ทำได้
ให้พี่เต๋อหม่ำน้ำมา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 
ระหว่างรอห่วงยางนะคะ
โอ้ถ่ายแล้ว
มาโอเค อ่ะให้เสือละเอาหม่ำน้ำไม่เลยอ่ะหม่ำไม่ได้
หลอกล่อเด็กอยู่ค่ะ
ให้พี่เต๋อหม่ำ
เฉาก๊วยมาแล้วครับด้วย
ให้พี่เต๋อหม่ำโอเค
ทางนี้นั่งรอไรเดอร์ค่ะกับคุณแม่
ยังไม่ลง เดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวค่อยลงไปไหว้ตอนเย็น
มันแน่น
น้ำฝนลอง
หลับตาปีดิ ไม่สนใจ
โอ้โห ใครทำ ไม่ใช่
เลยอ่ะ
มาจู ไม่ใช่มาจู
ว้ายกินน้ำ
วิ่งตามวิ่งหนี เร็ว
น้ำยาแล้วน้ำยาแล้ว
เดินละอ่ะเดินละอ่ะเดินละเดินละ
ค่อยๆค่อยๆหลอกไปก่อน
โอ้โห ออกแล้วผม
นี่
ออกครับผม
ทำไมมันเอ้ย
อ้าว
อ้าว
ลมมันออก ตัวจุกหายครับผมไม่แป๊บเดียวมันแห้งแล้ว ให้ว่ายน้ำ
บ๊ายบาย
อ่ายังหมอนขึ้น หนาวหนาวครับหนาว
หล่อมากออกมาจากเหลี่ยม
ใครให้ดู
โอเคนะ ปิดกล้องละ
ไงล่ะ
<laughs>